เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย รับซื้อกันในราคา สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทจริงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบให้กับ เอฟ ซี นะครับ ซึ่งส่งภาพเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เรามีกันทุกบ้านครับ หลายร้อยเหรียญบางคนนะครับ ส่วนที่เล่นกันนะครับ จะเป็นนะครับ ตรงคทาครับ ตามรูปตัวอย่างนะครับ ก็คือคทาชี้ตรงพอพานเลยนะครับ ถ้ามีแบบนี้ครับ เขาเล่นกันอยู่ที่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแน่นอนครับ และการซื้อขายไม่ต้องมีใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คือแบบปกตินะครับ ดูกันให้ดีครับ ถ้ามีอยู่ในมือลองดูครับ ถ้ามีคทาตรงพอพานนะครับ นี่ครับ ถ้าคทาตรงพอพานแบบนี้ มีราคาแน่นอนครับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ไปรับคุณถึงที่ครับ ไม่จำเป็นต้องทำใบรับประกัน ให้ทำใบรับประกันเท่ากับมิจฉาชีพครับ ขอบคุณครับ